โอ้โห
มันงับคอผมมันงับคอผมโอ้
นี่
อืมหวานหวานช่ำๆ
เนี่ยนะผมจะบอกอะไรให้เจ้าโลมันไม่เก่งเกมคุณเอาเกมหมาไปหลอกมันชนะแน่นอน
โลกดดิคิดว่าฉันกลัวมันเหรอ อ้าว
อือหือมีความเปรี้ยวของนมเปรี้ยวแล้วมีความหวานของปีโป้
รีวิวดี
เพิ่งออกจากตู้เย็นเลยไม่บอกหรอกนะคืออะไรถาดที่หนึ่งผ่านไปแล้วนะนี่ถาดที่สองถาดเล็กฮะทำไมถึงทำไม่เยอะเดี๋ยวมันไม่พอขายเพราะว่าขายดีแล้วก็อร่อยด้วยนะจ๊ะเคจบนะมีสองถาดไม่ได้ตัดต่อนะจ๊ะ
ปุกกี้มันติดใช้คนอื่นนะคะหวีกับกระจกไม่มีต้องใช้พินิจไปซื้อ รู้ไหมว่าคนสวยร้อนและเมื่อยมาก
โอ้ยโวยวายมาตั้งแต่หน้าบ้าน
โอ้ยร้อนอุ้ยกี้ มายืนทำอะไรตรงนี้อ่ะ
แบมือมาล้างมือด้วย
หืมนี่หวีเธอ
เร็วๆสกปรก
ฉันน่ะสะอาดทั้งตัว
ยกเว้นใจ
นี่หล่อนหาว่าฉันใจสกปรกเหรอมันรุนแรงเกินไปแล้วนะ
อ่ะเอาเจลไป
เอามาทำไมอ่ะ
ล้างใจ
โอ้โหอยากจะเขกกะโหลก
เฮ้ยขอบใจนะที่ซื้อหวีมาให้อ่ะ
เฮ้ยกี้ห้องจังอ่ะเอ็งไม่ออกมาเล่นเหรอ
อะไรห้องจัง
ก็หมาไงงับงับอ่ะ
อ๋อเออเออเออวันนี้แหละมันน่าจะได้เฉิดฉายนะ ซึ่งกี้ก็จะอิ่มอีกแล้ว
ทำไมอ่ะเอ็งแท้หลังคากินเหรอ
โหยฉันไม่ใช่ปลวกนะ เจ้าอ้วนมันขายอะไรรู้ไหม
ไม่รู้
เดี๋ยวฉันจะบอกให้ฟัง มันน่ากินมากเลยนะ
เหรอแล้วมันคืออะไรอ่ะ
แต่มันน่ากิน
แล้วมันคืออะไร
ไม่บอก
โอเคงั้นฉันเดินออกไปเลย
มันเป็นคนใจร้อนแบบนี้แล้วค่ะ เอฟ ซี พี่ปุกกี้รู้กันหรือยังแต่พี่ปุกกี้ไม่บอกหรอกนะ เฮ้ยเจ้าโฮงวันนี้อย่าให้ผิดหวังนะให้ดักกี้ไปหาเหยื่อมาจะได้เรื่องไหมเนี่ย เอ็งอย่าพลาดนะโฮงคุงฮะว่าไงนะ อ๋อชื่อโฮงจังเออเออโฮงจังทำไม่ดีโยนทิ้งถังขยะนะเว้ย
เฮ้ยนั่นไงเจ้ากี้อยู่นู่นรู้ปะวันเนี้ยมันเอาเกมหมามาหลอกกินฟรีพวกเราด้วย
เลอะเลอะเลอะแล้วทำไมเอ็งมาบอกฉันอะ
เราจะได้ร่วมมือกันไง
โอเค โอ้ยฉันแผ่นดินไหวเลยเนี่ย
อย่าทำตัวมีพิกุลนะ
เฮ้ยนั่นดอกไม้พี่รุด
เออข้าไม่เก่งภาษาไทย
แล้วเก่งภาษาอะไร
ไม่เก่งอะไรเลย
มันช้าจริงๆต้องมาทางนี้แน่นอน
สาม สอง หนึ่ง
อุ้ยมันตั้งใจหรือเปล่าดักกี้
มันมองไม่เห็นหรอกมันบ้าจี้
ออกมาได้แล้วโห้งจัง เขาออกมาแล้ว หน้าเหมือนดักกี้เลย
เฮ้ย เฮ้ย พร้อมแข่งแล้ว อย่าลืมนะลี่ตามแผน
เฮ้ย พวกเองซุบซิบอะไรกันอะไม่ทรยศนะ
คนอย่างฉันน่ะไม่เคยจะเหลี่ยมกับใครนะ
เอ็งวงกลมใช่ไหม
เฮ้ยกำลังจะเล่นมุกนี้เลย
มา เปิดปาก เปิดปากแล้ว
เสร็จแล้วเหมือนกัน
เฮ้ยตลกอะไรเนี่ย
เอางี้นะเจ้าอ้วนมันขายวุ้นนมเปรี้ยวปีโป้ใครโดนหมางับก่อนจ่ายตังค์
เฮ้ยเจ้าอ้วนมันขายวุ้นโคล่าเว้ย
นมเปรี้ยว
เออฟังผิด
แล้วเราจะโกงมันยังไง
ซุบซิบก่อนซุบซิบซุบซิบซุบซิบ
โอ้ยอย่าซุบซิบกัน ดีๆนะห้องจังเฮ้ยจมูกเองไปโดนอะไรมานางเป็ดกัดเหรอ
อ้าว
ใครเริ่มก่อนอ่ะกี้เหรอ
เออดิ เฮ้ยใครกดก่อนโดนก่อนนะ
ต่อไปตาฉัน เฮ้ย
งานหนักฉันเลย
ทำไมอ่ะแบกปูนเหรอ
โอ้ยหมายถึงว่าเองอ่ะรอดไปแล้วสองคนเลยไง
ต่อไปตากี้
โดนแน่
เฮ้ยรอดเว้ย
อุ้ยอุ้ยฉี่จะลดแล้ว
เฮ้ยเอ็งหูรูดไม่ดีเหรอ
ตื่นเต้น อย่านะเว้ยอย่านะเว้ย คือแบบเมื่อเช้าอ่ะทำบุญมา
มันปล่อยเป็ดใช่ไหม
เขามีแต่ปล่อยปลา
ตลกไปเหอะเองอ่ะ เฮ้ย
เอากี้เหลี่ยมเหรอ
กดไปแล้วเนี่ย
ฉันแล้วทีนี้ อันไหนดีอ่ะอันนี้แล้วกัน อุ้ยรอด
โอ้ไม่สกูดตื่นเต้น
สรุปกลไกไม่ทำงาน
เฮ้ยไม่มีทาง
เอ้า ทำไมฉันโดนอ่ะเหลือตั้งเยอะไปกดทำไมล่ะอันนั้นน่ะ ดีมาก
เฮ้ยใบไม้ร่วง
อย่ามาเหลี่ยม
อ้วนเอาหนมมาได้แล้วนะมีคนเลี้ยงแล้ว
ไหนบอกมีแผนไงดักกี้
ไม่มี
อ้าว
เล่นเกมจะโกงทำไม
เออนั่นดิ
พวกมันนี่คบไม่ได้
ที่ไหนมีแข่งเกมที่นั่นก็ต้องมีพี่อ้วนเพราะอะไรล่ะเหรอก็ต้องขายของนะสิ เชิญเลยครับเปิดร้านแล้ว
จับมันจับมัน
ไปซื้อเลย
วันนี้ใครแพ้อะ
เจ้ารี
ฮะโกงคนอื่นเหรอ
เปล่า
มันโกงฉันด้วย
โกงอะไรเกมหมา
เออมันไม่ได้โกง
งั้นจ่ายตังมาก่อนเลยถ้วยละสิบบาท
ควักสิ
สามถ้วยสิบบาทถูกจัง
ถ้วยละสิบบาท
ขอบใจลูกค้า
โอ้โห โอ้โหทำไมหล่อนไม่ได้กิน
ฉันจ่ายไปสามสิบฉันได้กินเว้ย
อ๋อ อ้วนฝากหมาหน่อยดิ
มันงับคอผมมันงับคอผมโอ้
ปล่อยมันเล่นตลกไป
เอาถ้วยนี้ละกัน
ถ้วยนี้ก็ได้
ถ้วยนี้จ้า
อ่าไปคนละอัน
สองอันได้ปะ
อ่ะงั้นคนละยี่สิบ
โอ้ยช้อนแพงกว่าวุ้นอีก
กินกันคนละกี่ถ้วยอ่ะ
ถ้วยเดียว
เออเดี๋ยวผมไปขายร้านเกมต่อ
หมาหมาหมา
โอเคโอเค
ของพี่นิสปีโป้องุ่นเต็มแท่ง
ของพี่กี้ปีโป้สตรอเบอรี่ ของเจ๊แพรรี่ผลไม้รวม
เดี๋ยวฉันกินก่อนนะ อืม
มันรีวิวดีซะด้วย
แล้วเรารออะไรอ่ะกินดิ
เค
โอ้ ข้างในนะเครื่องแน่นซะด้วย อร่อยมากเลยนะคนดู
แน่นคนเดียวที่ไหนของกี้ก็ลืม อืมหวานหวานช่ำๆ
ฉันดูด้อยเลยพวกมันพูดกันเยอะ
ดูมันเด็กหัดกิน
หูปีโป้เต็มถ้วยเลยอะ
เหมือนกัน นี่
เฮ้ยข้างในมีเป็ดด้วย
มีเหรอ
ไม่มี
แกนกลางของฉันยังไม่หมดเลยตักก่อน
อ้าวฉันหายไปแล้ว
อู้กินไม่เป็นอ่ะเล่นต่อไหมเกมหมา
ไม่เอาเอ็งโกง
โกงยังไงมันอยู่ที่ดวง นางเป็ดอ่ะมันมีดวง
ว่าแปลดวงแหละ
ฤาษีดวงอ่ะ
จะบ้าเหรอฉันไม่ได้เป็น
มามามากินกินกินขอบใจนารี่
ฉันไม่ได้ตั้งใจเลี้ยง
เฮ้ยรีฉันกับชายเล่นกันคนละสิบห้านาทีนะที่ฝากเวลาไว้
โลวันนี้ลี่มาเป็นผู้คุมร้านเหรอ
อืมมันมารับจ็อบอะ
ต้องหารายได้เสริมหน่อยค่ะเพราะว่าเอาเงินอะไปเลี้ยงสองตัวนั้นหมดแล้ว อย่าทำให้ผิดหวังนะฮงจัง
ขยันก็ไม่อดตายหรอกจำคำไม่อ้วนไว้
ฉันไม่จำ
นี่ไงคุณถึงแพ้เกม คุณขำหรือร้องไห้
ฉันร้องไห้สิ จ่ายค่าที่มาเลยฉันคุมร้าน
ผมไม่จ่ายเนี่ยนะผมจะบอกอะไรให้เจ้าโลมันไม่เก่งเกมคุณเอาเกมหมาไปหลอกมันชนะแน่นอน อืมว้ายคุณนั่งยิ้มอะไรไปสิ
ฉันมีความสุขกับแผนของคุณ
เออไป
โลกดดิ
คิดว่าฉันกลัวมันเหรอ เอ้า
ว้ายทีแรกโดนงับเลยเว้ยไปไปเลี้ยง
เลี้ยงอะไร
ขนมร้านเจ้าอ้วนไง จะให้คนด่าอย่างนี้ไงว่าขี้แพ้ไม่ยอมจ่าย
เออใช่เลี้ยงชายด้วย
ชายมันไม่ยอมจ่าย
มาชายปากแจ๋วอะลองกดดูดิ
มาดิผมไม่ดวงซวยหรอก
เป็นเช่นนั้น อีกทีนึงดิ ถ้าไม่งามนะ ฉันเลี้ยงเลย ขออีกทีดิ ดวงดีจังวะ โอ้ย อีกทีนึงดิ
เฮ้ย คุณจะให้ผมโดนงับให้ได้ใช่ไหมนะ
อ้าวชายโดนงับแล้วเว้ย
โอ้ย กูไปอีกครั้งแล้ว
ไปเลยเจ้าโล เดี๋ยวฉันบอกแม่คุณว่าทำนิสัยอย่างนี้
ทำไมต้องเอาคุณแม่มาขู่ฉันด้วย เลี้ยงก็เลี้ยงวะ อ้วนเอาแมท
ผมไม่ได้ขายข้าวต้มมัด อุ้ย
หน้าคนแพ้เกมตลกขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่
ถ้าอยากทำให้หน้ามันตลกอ่ะ ต้องทำอย่างนี้เว้ยบูบีบูบี
อุ้ย ถ้าอยากให้หน้าตลกต้องทำอย่างนี้ อู้
เฮ้ย คุณเห็นหน้าผมเป็นของเล่นเหรอ ล้างมือยังเจ้าอ้วน
ล้างแล้ว
วันไหน
เมื่อวาน
พูดแบบนี้ผมหิวเลย เปิดดิ
ครับ หยิบเลยวัยรุ่น
มันไม่วัยรุ่นหรอก หน้ามันแก่แล้ว
อ้าวพูดงี้อยากมีเรื่องเลย
เรื่องแหละเล่ามาดิ อุ้ย นี่จ้ะช้อน
เออดีมากไม่งั้นเองโดนหิ้วเลย
คนไม่ใช่ถุงก๊อบแก๊บ อุ้ย นี่จ้ะช้อน
ตัวนี้ตลกห้าบาทสิบบาท
อ้วนนี่ช่วยอะไร
สิบบาท
เอออย่ามาตลกสิบบาทได้ไหม
ตังจ่ายมาด้วยเจ๊หนึ่ง
มีอะไรในใจเหรอ ความแค้นส่วนตัวเหรอ
เปล่าจะบอกว่าอันเนี้ยน่ากิน
ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำลุงก็ชอบกินนะ
เฮ้ย เล่นเกมอีกสักครั้งเปล่า
ไม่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 
เดี๋ยวอีกถ้วยหนึ่งอ่ะเลี้ยงด้วยนะ ตอนนี้ฉันอิ่มอยู่
ฉันไม่มีตังค์แล้ว
อ้าว
แล้วก็ไม่ถามล่ะพกตังค์มากี่บาท
อือหือ เนื้อข้างในนี่เขาเยอะจริงๆนะ เนื้อเขาเยอะจริงๆนะ
ใช่ใช่ใช่เนื้อเยอะเหมือนเจ้าโล
อ้าวนี่จะหาว่าฉันอวบอันเนาะ
แหม พูดเข้าข้างตัวเองด้วยอวบอัน
เอ้าก็ฉันอรชรอะ
อะไรนะอรชอน หน้าอย่างกับแมงกะชอน เออ เหมือนเหมือนเหมือน เอออ้วน ใช้ได้ผล ไหนลองดูดิ
ระดับพี่อ้วนเซียนเกมจะพลาดเหรอ อันนี้ เอ๊ะ กดอีกสักสามรอบยังได้เลย จุกรู จุกรู จุกรูเป็นไงล่ะ
เทพเกมจิมจิม
อ่ะคุณลองบ้างสิ
เฮ้ย ฉันก็เซียนเหมือนกัน อืม อันนี้ละกัน อุ้ย
เฮ้ย อุ้ยอีกอีกอุ้ย
เอาตรงไหนดี ตรงนี้ละกัน
อุ้ย
อร่อยดี มีประโยชน์ กินเสร็จแล้วอย่าลืมบ้วนปากแปรงฟันนะ
นี่เจ้าชายฉันเลี้ยงข้างในไว้เว้ยเป็นแท่งอยู่เลย
ไหนคุณลองตักดูดิ
ได้ดิมีคนทำหรือยังก็ไม่รู้ มันขาดแล้วเหรอเพื่อน
ออนดอย
เฮ้ยฉันคิดอะไรออกแล้วชายอืมเดี๋ยวลองทำแบบเดลี่ควีนให้นะ
เฮ้ยมันก็เลิกหัวผมดิโธ่เล่นอะไรไม่ดูสิ่งของเลย
ฮะอะไรนะเป็นเจ้าของร้านไม่ลองชิมได้ไงโอเคโอเคตามใจ เอฟ ซี เอาสีไหนดีช่วยโหวตหน่อย ฮะเอาสีแดงเหรอโอเคโอเค
พูดเองเออเองมากินไหมเงียบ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 
เฮ้ย
แล้วขอถ้วยทำไมเนี่ย
ไม่ต้องถามน่ากินมากเลยนะนับ อือหือ อือหือมีความเปรี้ยวของนมเปรี้ยวแล้วมีความหวานของปีโป้
รีวิวดี
และแถมมีความนุ่มของวุ้น
อ้วนอ้วนกินทั้งชิ้นดิ
โอเคโอเค นี่หูย รอยแรงจังงื้อ
ลดแรง
เว้ยรอยแรงรอยแรงนี่
อ๋อ ถอยแรงแรง
โอ้ยบอกอร่อยมาก สนุกไหมครับหนังสั้นสาตอน
ขายวุ้นนมเปรี้ยวปีโป้ผู้แพ้จ่ายนะจ๊ะ
ตอนนี้พวกเรามีเบื้องหลังให้ดูกันแล้วนะคะชื่อว่า
ช่องตีตินเองครับ
กินปากเลยเลยนะ คนสวยเขากินกันแบบนี้แหละ
อย่าลืมกดติดตามพวกเราทุกช่องทางตรงนี้ด้วยครับ อืม
โธ่เจ้านี่ก็ห่วงกิน
เอาก็ไม่ได้ใหญ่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 ใช่ไหมลักกี้
ใหญ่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 